กราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายวิรุฬห์ แซ่ตั้ง รหัสนักศึกษา 611493109 สาขาภูมิสารสนเทศนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่อบต.เขาสามสิบนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสามสิบ ตั้งอยู่เลขที่ 82 หมู่ 4 ตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว รหัสไปรษณีย์ 27000 โทรศัพท์นะครับ 03751561911 โทรสารนะครับ 037561912 ติดต่อได้ในวันและเวลาราชการนะครับผม ตั้งแต่เวลา 8.30 น. ถึง 16.30 น. นะครับ หากจะกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของตำบลเขาสามสิบ บนพื้นที่ประมาณ 102.75 ตารางกิโลเมตร คงต้องไม่ลืมที่จะกล่าวถึงเขาที่มีจำนวน 30 ลูก เนื่องจากสมัยก่อนเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ได้มีผู้คนอพยพมาบุกเบิกทำกินในพื้นที่นี้ ซึ่งมองเห็นภูเขาอยู่ทั่วไป ประมาณว่ามีเขาอยู่ 30 ลูก จึงเรียกว่าบ้านเขาสามสิบ ขึ้นอยู่กับตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอสระแก้ว จังหวัดปราจีนบุรี ต่อมาได้แยกออกจากตำบลเขาฉกรรจ์ ตั้งเป็นตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว จนถึงปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสามสิบ ได้รับการยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล และมีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช 2536 ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 และยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อปี พุทธศักราช 2542 โดยมีนายวรชัย ลบพื้น กำนันตำบลเขาสามสิบ เป็นประธานกรรมการบริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสามสิบ โดยเป็นคนแรก และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เขาสามสิบคนที่สองคือนายทองอินชมโท คนที่สามคือนายสำราญประสานกก คนที่สี่คือนายทองอินชมโท ส่วนนายกคนปัจจุบันคือ นายจรัญคำสุขเลิศ ซึ่งได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2556 และปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ฝ่ายบริหารและบุคลากร ในตำบลใน องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสามสิบนะครับผม 1. ทำเนียบผู้บริหาร 2. สมาชิกสภาและอบต.เขาสามสิบ 3. คณะที่ปรึกษานายก 4. สำนักงานปลัด 5. กองคลัง 6. กองช่าง 7. กองการศึกษา 8. คนงานจ้างเหมาทั่วไป การฝึกประสบการณ์ งานวิชาชีพครั้งนี้นะครับ ผมได้รับ การฝึกปฏิบัติงาน มาส่วนของกองคลังนะครับผม โดยมีผู้อำนวยการกองคลังคือ นางสาวโสภีไพฑูรย์หรือป้าน้อยเป็นผู้อำนวยการกองคลัง เป็นคนที่ดูแล การฝึกปฏิบัติงานของผมในส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็ผมมีพี่เลี้ยงอีก2คนคือ 1. นางสาวปริยาพัฒน์ ด่านวิชัยหรือพี่บุ๋ม ผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการกองคลัง 2. นายอวยชัยทุงชะ หรือพี่หลอด เจ้าหน้าที่คนงานนะครับผม พี่เลี้ยงทั้งสองคนนี้จะเป็นคนดูแล ผมจนจบการฝึกปฏิบัติงานใน3เดือนนะครับผม งาน ที่ได้รับมอบหมายนะครับผม 1. จัดทำแบบสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 2. สำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 3. หนังสือแจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 63 และ 64 4. ปั๊มตราเอกสารของแบบ สำรวจข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต้นฉบับ 5. เช็คยอดเงิน การชำระภาษี ปัญหาอุปสรรคและการแก้ไขนะครับผม ปัญหาหนึ่งเลยนะครับผมยอดการชำระภาษี เนื่องจาก ยอดที่ตั้งไว้กับยอดที่ชำระภาษีนะครับผม มียอดที่ไม่เท่ากันนะครับผม พี่บุ๋มเลยให้ผมได้ นำ เอกสาร การชำระภาษีนะครับผมมา ดูและเช็คว่าใครที่ยังไม่ได้จ่ายหรือหลุดการชำระนะครับผม2นะครับผมการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับผม เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้ไม่สามารถสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้ เนื่องจากเป็นสถานการณ์โควิดนะครับผม ก็เลยต้อง ทำงานใน อบต.เขาสามสิบนะครับผมในส่วนของกองคลังไปก่อน งานในช่วงโควิดนะครับผม ก็จะมี ภาพแรกนะครับผม จะเป็นการ ทำห้องให้กับ คนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับผมกักตัว 14 วันเพื่อดูอาการว่า มีการติดเชื้อ มาจากพื้นที่เสี่ยงหรือไม่ โดยการ ตรวจ2รอบนะครับผมรอบแรกคือ7รอบแรกคือ เข้ามาวันถึง2วันแล้วก็ไปตรวจนะครับผมอีกรอบหนึ่งคือ7วัน หลัง7วันนะครับผมแล้วก็ไปตรวจอีกทีนึง ถ้าตรวจเสร็จถ้าผลยังเป็นลบ ก็กักตัวแค่14วันแล้วก็กลับบ้านได้ครับ แต่ถ้า ผลเป็นบวกก็ต้องดำเนินการรักษาต่อนะครับผม ภาพด้านล่างซ้ายนะครับผมจะเป็นการมอบถุงยังชีพให้กับคนกักตัวนะครับผม คนกักตัวกลุ่มนี้คือเป็นการกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับผม ไม่ได้กักตัวตามจุดที่เรา วางไว้ให้นะครับผมเนื่องจากว่าบ้าน ที่เขามากักตัวนะครับผมเป็นบ้าน ที่ไม่ค่อยมีคนอยู่ ก็เลยกักตัวได้ครับผม ภาพถัดมานะครับผม จะเป็นการ ปลูกฟ้าทะลายโจรนะครับผมณ วัด เขาสามสิบนะครับผม เพื่อปลูกไว้เพื่อ แจกจ่าย นะครับผม งานต่อไปนะครับผม ภาพด้านบน ซ้ายมือนะครับผมจะเป็นการอบรมของกศนนะครับผม ในเรื่องการทำเจลแอลกอฮอล์ใช้เองนะครับผม โดยจะมีอาจารย์มาจากกรุงเทพนะครับผม เป็นอาจารย์มาจากกรุงเทพ แต่คือเขามาอยู่ ในพื้นที่เรา ก่อนที่ว่าจะมีโรคระบาดนะครับผม ภาพด้านล่างนะครับผมจะเป็นการที่เราได้ไปรับพันธุ์ปลามาจากกรมประมงนะครับผม เพื่อมาแจกจ่ายให้กับ หมู่บ้าน ทั้ง 13 หมู่บ้านนะครับผม เพื่อปล่อย ให้มี อาหารในวันต่อไปนะครับผม ภาพนี้จะเป็น เพิ่งถ่ายมา เมื่อตอนเช้านะครับผม ในการไปแจกถุงชีพแจก พันธุ์ปลา นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม